แกงส้มผักบุ้งบ้านๆหมูสามชั้นส้มมะขามเปียก เครื่องปรุงกระเทียมพริกสด ขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูด เกลือกะปิ มะเขือเทศเยอะๆช่างหนึ่งใช้วิธีโขลกแบบ กระเทียมพริกอะไรพวกนี้นะแบบพอแหลกก็พอนะไม่ต้องอะไรมากมายก็ตั้งหม้อนะใส่น้ำใส่เกลือลงไปนะก็เตรียม พริกโขลกให้เรียบร้อยก็ใส่ลงไปตำแค่พอแหลกเองนะไม่ต้องแบบให้มันละเอียดมากครับมันจะสวยงามด้วยเนี่ยเลยตอนเช้า เจ้าหนึ่งเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวกินเองนะง่ายๆแล้วก็สามารถทำเหมือนทำแกงไว้แล้วแต่ละวันก็เปลี่ยนผักใส่ไปเรื่อยๆแกงทีกินได้ 2-3 วันอะไรประมาณนั้นพอดีเป็นคนทานมื้อเดียวใช้ส้มมะขามเปียกนะเพื่อนๆส้มมะขามเปียกละลายน้ำร้อนน่ะน้ำแกงนั่นแหละหมูสามชั้นนะแล้วมีเครื่องในด้วยมีม้ามด้วยเจ้าหนึ่งก็แกงนะครับแล้วก็ ให้มันงวนๆนะใส่ ลงไปให้เข้ากันว่างั้นเถอะนั่นแหละอร่อยมากๆแล้วก็ใส่มะเขือเทศเยอะๆช่างหนึ่งใส่มะเขือเทศไป2 ลูก แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ ชูรสเลยนะไม่จำเป็นเลยอร่อยมากๆเนี่ยเสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ หอมกรุ่นมากๆ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด หอมกรุ่นเลยแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง สุดท้ายนะเสร็จช่างหนึ่งก็จะแยกเป็นกระปุกกระปุกไว้ แล้วก็เตรียมผักบุ้งบ้านๆวันนี้ใช้ผักบุ้งบ้านๆนะแล้วก็เตรียม เสร็จเรียบร้อยก็เอาปกติอยู่ที่ร้านก็มาอุ่นเนาะ มาอุ่น แล้วก็แบบพอเดือดแค่นั้นเองก็พอผักมันก็กรอบๆก็น่ากินแบบนี้นี่แหละ เพื่อนๆอยากทำกินก็ลองทำตามช่างหนึ่งก็ได้ ง่ายๆเมนูบ้านๆบายช่างหนึ่ง